ส่งงานครับ Civic เอฟ ดี นะฮะ อ่า จะบอกว่าอะไรอะ เครื่อง เค ยี่สิบสี่ อาร์ บี บี นะฮะ เกียร์ธรรมดา หก สปีด นะครับ คันนี้ชนกล่องนอกนะครับ เป็นกล่อง เอฟ เอ็น ทู นะฮะ คันนี้ remap นะฮะ ตัวกล่องหลักใช้งานน้ำมัน อี ยี่สิบ นะฮะ ก็ มี head มีท่อนะฮะ ครบเต็มระบบนะครับ โคตรโหดบอกเลย นะฮะ ใครจะวาง เค ยี่สิบสี่ เอาเต็มแบบนี้นะฮะ โคตรแรง แรงจริง อันนี้ อันนี้ยอมรับเลยแรงจริงนะฮะ เกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับ อ่ะ ก็คันนี้เป็นงานแก้ remap จากที่อื่นด้วยนะฮะ แล้วก็มาจูนอกสถานที่นะครับ อยู่แถวมหาชัยนะฮะ ก็ ค่าจูนก็จะเพิ่มหน่อยนะฮะ แล้วก็มีค่าเดินทางด้วยนะฮะ โอ้ แรงจริงแรงจริงฮะ ขนาดคนจูนยังกลัวเลยนะครับ จูนถนนแม่งโคตรน่ากลัว อ่ะ ก็ เค ยี่สิบสี่ ตัวนอกมีเรื่องลิ้นหลี่เลยนะฮะ จัดการให้เรียบร้อยนะครับ จูนครบเต็มระบบนะฮะ แถม backfire ให้ด้วยนะฮะ ก็ลูกค้า request มานะครับ จัดให้ครับ สะใจดีสะใจดีนะฮะ ก็คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้นะครับ เอ เอฟ Wideband ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินสายแก๊สเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนนะจ๊ะ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูน ไม่ได้จูน ห้า นาที สิบ นาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะฮะ เดี๋ยวขอรถโล่งแป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยววิ่งให้ดู แต่ไม่น่าจะออกเต็มนะฮะ มีบ้านคนแถวนี้เดี๋ยวเขาจะด่าให้นะฮะ โอ้ แม่ง แรงจริงครับยอมรับเลย อ่ะ เอ็น เอ เค Honda มันต้องอย่างนี้ นะฮะ ไป พอหอมปากหอมคอนะฮะ ว้าว โอ้ย เอ้า ก็ลองดูครับสำหรับ สาย FD เค ยี่สิบสี่ นะฮะ งบถึงตังถึงจัดเลยนะครับ โคตรแรง อ่ะ โอเค ก็ ถ้าเป็นตัวนี้ก็ราคา เพิ่มหน่อยนะฮะ ค่าจูนนะครับ ก็ นะฮะ แล้วก็ P-Tuned นะครับ หน้าหน้าอู่ยูเสรีไทย เจ็ดสิบสาม นะครับ หน้าปากซอยรั้วสีน้ำเงินนะฮะ อีกที่คือลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับ ที่คลองเจ็ดให้บริการแต่งานจูนนะฮะ service maintenance ทั่วไปที่คลองเจ็ดผมไม่รับเลยนะครับ รวมถึงจูนนอกสถานที่นะฮะบวกค่าเดินทางนะครับ แล้วก็ติดตามได้ทั้ง สี่ ช่องทางนะฮะ Facebook YouTube Google Map แล้วก็ TikTok นะครับ พิมพ์ P จูน Remap Honda นะฮะ เจอทั้ง สี่ ช่องทางเลยนะฮะ โอ้ยผมพูดไม่ถูกแล้วเนี่ย <laughs> โอเค เอาเป็นว่าส่งงานครับสำหรับ Civic FD นะฮะ วาง เค ยี่สิบสี่ RBB ชนกล่อง เอฟ เอ็น ทู ตัวนอก หก speed นะฮะ แก้งานจูนจากที่อื่นด้วยนะครับ เต็มระบบแตกต่างชัดเจนแรงแน่นอนนะครับ โอเค ขอบคุณครับ โอ้โห วุ่นวายจัง